วันนี้จะมายำมะนาวนะคะ เป็นมะนาวเลมอนยูเรกาค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือเชอรี่นะคะ เอามาประดับเฉยๆค่ะ เด็ดจากข้างบ้านนะคะ ตัวนี้เวลามันสุกมันจะหวานมากเลย ไม่มีความเปรี้ยว แต่เวลามันไม่สุกมากนะคะ มันจะเปรี้ยวจี๊ดเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือกำลังเปรี้ยว มันต้องแบบออกสีดำๆแดงๆนะคะ ส่วนมะนาวเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็หลายสัปดาห์แล้วค่ะ ลองเก็บดูนะคะ ผลแรกว่า จะเน่าไหมจะอยู่ได้นานไหม ก็คือเก็บใส่ถุงพลาสติก ล้างสะอาดสะอาด ก็เอา กระดาษทิชชู่ค่ะ ห่ออีกทีหนึ่ง อีกชั้นหนึ่ง นี่ก็มาลุ้นผิว นี่หลายอาทิตย์แล้วนะคะเนี่ย เกือบเดือนละ ได้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมเหมือนดอกไม้นะคะ เลมอนยูเรกาลูกแรกที่ปลูกในชีวิตนะคะเนี่ย หอมมากๆเลย น่ากินค่ะ ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างคะ แต่ตัวนี้ผิวเขาเอาไป เป็นส่วนผสมของ พวกเบเกอรี่ขนมต่างๆนะคะ หรือว่าขูดแบบผิวใส่พวกอาหารฝรั่งนะคะ ส่วนผสมของยำมะนาวยูเรกานะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ อันดับแรกเลยคือน้ำปลานะคะ น้ำปลาดี เราจะใช้ปริมาณสองช้อนค่ะ สองช้อนอีสาน หรือช้อนบ่วงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ แล้วแต่คนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แต่บาบาใช้ครึ่งช้อนบ่วงค่ะ แล้วน้ำตาลทรายนะคะ ปริมาณก็จะเท่ากับ น้ำปลาค่ะ จะใส่เท่ากัน ส่วนข้าวคั่ว อันนี้ก็คือข้าวคั่วจากข้าวเหนียวนะคะ ก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนบ่วงนะคะ แล้วก็ เราจะมาฝานมะนาว ตัวนี้ก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็จะชิม ที่ยังไม่ผสมก่อน ชิมเพียวๆก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไม่เคยกินไม่เคยชิมเหมือนกัน เคยเห็นแต่อยู่ บนจานของอาหารฝรั่งนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือมีดหั่นนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะหั่นละ อันนี้ใช้มีดปาดค่ะ แล้วก็จะหั่นก่อนนะคะ ก็จะเอาถ้วยออกก่อน อาจจะหั่นลำบากหน่อย กลัวจะแตก นะคะ เอาถ้วยพวกเครื่องปรุงออกก่อน เพราะว่าตั้งบน เก้าอี้นั่งหน้าบ้านค่ะ มันก็จะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร มาตรฐานเท่าไหร่ หมายถึงว่าจะมีการขยุกขยิกขยุกขยิก นะคะ คราวนี้ก็จะหั่น แนวขวางเนี่ยค่ะ ว่า เป็นอย่างไร รสชาตินะคะ จะขอผ่าครึ่งก่อนค่ะ แต่หอมมากเลยนะคะ บอกไว้ก่อน หอมมันดอกไม้ค่ะ เมล็ดไม่มีเลยค่ะ โอ้ยสดชื่นนะคะ ผ่าข้างในเนี่ยจะเหมือนกลิ่นมะนาวทั่วไปอะค่ะ แต่เปลือกเนี่ยจะหอม หอมสดชื่นเลยนะคะ มองใกล้ๆชัดๆนะคะ เนื้อสวยมากเลย เราก็จะฝานเป็นแว่นๆนะคะ บางๆหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ บาบาก็จะขอชิมรสชาติเพียวๆก่อนนะคะ อย่างที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยว่า จะเป็นเช่นไรบ้าง ก็จะหั่นชิ้นเล็กหน่อย จะได้กัดง่าย ไม่รู้ว่าจะจี๊ดจ๊าดแบบ หรือว่าแบบ หวานนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกัน อือหือ อืม รสชาติเปรี้ยวค่ะ แต่หอมนะคะ จะหอมที่เปลือก หอมแบบ กลิ่นเหมือน สมุนไพรบวกดอกไม้อะค่ะ หอมมากเลย แต่เนื้อนี่เปรี้ยวอย่างเดียวค่ะ ไม่มีความหวานเลย เคี้ยวเข้าไปมันจะ หอมละมุน เปรี้ยวอร่อยค่ะ ไม่เหมือนมะนาวนะ มะนาวจะเปรี้ยวแบบ ไม่ไม่นวลนะคะตัวนี้เปรี้ยวนวลดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตฝานทั้งหมดเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะฝานไว้ลักษณะนี้ค่ะ ฝานครึ่งหนึ่ง คราวนี้เราจะมาปรุงน้ำยำนะคะ อันดับแรกน้ำปลาลงไปเลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ สองบ่วง อันดับสองน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายขาว ปริมาณเท่ากับน้ำปลา อันดับสามข้าวคั่วค่ะ อันดับสี่ พริกป่นนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมพริกป่นข้าวคั่วเนาะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครมี น้ำปลาร้านะคะ ก็สามารถเอาทดแทนน้ำปลาได้ค่ะ ก็คือเอาน้ำปลาร้าเนี่ย ทดแทนน้ำปลาได้เลยค่ะ อย่างละบ่วงนะคะ รสชาติจะละมุนมากเลย พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะเอามะนาวทั้งหมดลงไปคลุกเลยนะคะ มันก็จะหอมนะ หอมสมุนไพร หลังบ้านก็เริ่มติดลูกประมาณ หกเจ็ด ลูกอะค่ะ ขออนุญาตใช้มือทีหลังนะคะ ไม่ขอตอนแรก ลืมค่ะ <laughs> แล้วก็ หมดหรือยังเอ่ยยังไม่หมด พวกยำของเปรี้ยวๆทั้งหลายแหละ ก็จะยำแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ โอ้ได้กินแล้วต่อน้ำลายแตกแบบมากเลยค่ะ แบบ สองข้างเลยนะ น้ำลายสอ เราจะคลุกให้เข้ากันนะคะ ส่วนความหวานความเผ็ดเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ นี่ก็คือยำง่ายๆพื้นบ้าน พ่อบ้านบอกว่า คุณเอาเลมอนยูเรก้ามายำแบบนี้เสียของหมดเลยนะ อะไรเงี้ย แล้วก็บอกเอ้าไม่เห็นจะเป็นไรเลย เราปลูกเอง เราก็ทำกินเอง ไม่ต้องเสียดายหรอก เขาบอกในห้างมันหลายบาทนะเนี่ย อะไรเงี้ย หลายบาทก็ช่าง ก็เราปลูกเอง เราก็จะชิมเนาะ ยังมีมะนาวนิ้วมือนะคะ ออกลูกตั้งแต่ปีใหม่ ผลเนี่ยโตยังไม่เท่านิ้วปลายนิ้วก้อย เลยค่ะ แบบ โอ้โห โตช้ามาก มะนาวนิ้วมือนะคะ หรือว่ามะนาวคาเวียร์ ไว้เดี๋ยวผลสุกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีวิวมะนาวคาเวียร์ให้ชมนะคะ เพราะว่าทำไมต้องปลูกประเภทมะเยอะ เพราะว่าดินแถวบ้านมันชอบผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ จะปลูกขึ้นดี ถ้าผลไม้แบบ รสอื่นเงี้ย จืดๆหรือว่าอะไรเงี้ย ปลูกไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ โอเค เข้ากันแล้วนะคะ เข้ากันแล้วก็จะชิมอย่างนี้เลยค่ะ น้ำลายสอรอเลย เดี๋ยวชิมรสชาติให้ดูนะคะ อืม จี๊ดจ๊าด แซ่บมาก ไอ้ที่ง่วงๆซึมๆทั้งวัน เพราะว่าวันนี้ ฟ้าครึ้มทั้งวันไม่มีแดดนี่ ตาสว่างเลยค่ะ ยังไงก็ลองทำกินดูนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรก็ มะนาวในตู้เย็นนะคะ หน้านี้ ง่ายสุดละ โอ้ ถ้าได้น้ำปลาร้าใส่ลงไปนี่ยิ่งแซ่บเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ว่าอย่างไรกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ